ค่ะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับ Fulfill Family ค่ะ ก็คือตัวอดัมและอีฟนะคะ ตัวอดัมเป็นตัวที่ช่วยในการปรับสมดุลฮอร์โมนของเพศชาย เป็นตัวที่ช่วยในการบำรุงดูแลระบบหัวใจบำรุงธาตุบำรุงประสาทในร่างกายนะคะ ช่วยลดอาการเมื่อยอาการล้าต่างๆของผู้ชาย ที่สำคัญก็คือป้องกันมะเร็งต่างๆได้ดีนะคะโดยเฉพาะมะเร็งต่อมลูกหมากค่ะ ที่ผู้ชายที่มีอายุมากขึ้นนะคะ มีอัตราการเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากได้ ซึ่งตัวอดัมก็เป็นตัวที่สามารถช่วยป้องกันได้ค่ะ และนอกจากนี้เองนะคะ ยังเป็นตัวที่ช่วยในการเพิ่มปริมาณอสุจิ เพิ่มความแข็งแรงของอสุจิสำหรับชายใดที่มีบุตรยากค่ะ ถ้ารับประทานตัวอดัมเข้าไปจะช่วยทำให้ท่านสามารถที่จะเพิ่มปริมาณอสุจิได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะมีบุตรได้ง่ายขึ้นค่ะ คู่กับตัวอีฟค่ะ ตัวอีฟเป็นตัวที่ช่วยในการปรับสมดุลฮอร์โมนของเพศหญิงค่ะ ช่วยในเรื่องของการขับน้ำคาวปากทำให้มดลูกเข้าอู่เร็วขึ้นสำหรับหญิงสตรีหลังคลอดนะคะ หรือแม้แต่ผู้หญิงค่ะที่ประจำเดือนมาไม่ปกติ มีอาการตกขาวต่างๆ หรือมีระบบฮอร์โมนระบบมดลูกที่มีปัญหานะคะ ตัวอีฟเป็นตัวที่ช่วยได้ และช่วยในเรื่องของการบำรุงดูแลผิวพรรณให้กับร่างกายค่ะกำจัดสิวได้ทุกสาเหตุ ผิวพรรณของท่านจะเปล่งปลั่งเต่งตึงนะคะ ตัวนี้สามารถช่วยได้ adam&eve ค่ะเป็นโปรไบโอติกต้องรับประทานในน้ำร้อนนะคะ ชงกับน้ำร้อนและทิ้งไว้ประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะคะ รอให้เย็นแล้วออกรสเปรี้ยวๆถึงรับประทานเข้าไปค่ะ เพราะว่าน้ำร้อนจะช่วยทำให้จุลินทรีย์ที่หลับอยู่ตื่นขึ้นมาพร้อมที่จะทำงาน แล้วก็ได้รับคุณค่าสารอาหารที่มีประโยชน์จาก adam&eve ได้อย่างเต็มที่ค่ะ